EP ที่ 2 นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจดทะเบียนพาณิชย์นะคะ การจดทะเบียนพาณิชย์ตามพระราชบัญญัติ 2499 กำหนดไว้ว่าบุคคลใดไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดา ที่ประกอบกิจพาณิชย์แล้วท่านมีหน้าที่จะต้องจดทะเบียนพาณิชย์ให้ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อจะแจ้งให้ทราบว่าท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้าง การจดทะเบียนพาณิชย์ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ ให้ท่านไปจดที่สำนักงานเขต หรือว่าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เทศบาลหรืออบตใกล้บ้านท่าน ที่ภูมิลำเนาที่ท่านตั้งอยู่นะคะ ค่าธรรมเนียมในการจดก็แค่ 50 บาทเองค่ะ ไปจดเถอะค่ะ เพราะว่าถ้าท่านไม่จดท่านจะมีความผิดนะคะ โดนโทษปรับ 2,000 บาท แล้วก็ปรับอีกวันละ100จนกว่าท่านจะดำเนินการให้แล้วเสร็จ ส่วนการไปจดมาแล้วท่านไม่ติดให้เห็นชัดเจน หรือว่าไม่มีให้ตรวจ ท่านก็จะมีโทษปรับอีกนะคะระวังกันด้วยนะคะ คนที่ทำการค้า โดยเฉพาะช่วงนี้มีแม่ค้าออนไลน์เยอะ EP ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องการข้อยกเว้นว่ามีธุรกิจตัวไหนบ้างที่ไม่ได้จดได้รับการยกเว้นนะคะ เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปจ้า